มาทุกคนเรามาไล่ลบบัญชีผี TikTok เพื่อเพิ่มการมองเห็นกันดีกว่า เรามาที่หน้า TikTok เราแล้วเราก็ไปที่ผู้ติดตามกันค่ะ แล้วเราก็เข้าไปดูว่ามีบัญชีไหนบ้างที่ว่าเป็นบัญชีผีอ่าอย่างเช่นคำว่า user แล้วก็ไม่มีรูปหน้าโปรไฟล์ค่ะ พอเรากดเข้าไปแล้วก็จะเป็นบัญชีที่ถูกแบนแล้วนะคะ กดเข้าไปที่จุดตาปลาสามจุดค่ะ แล้วก็ไปคำว่าลบผู้ติดตาม แล้วก็กดลบเลยค่ะ เราไล่ลบให้หมดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเก็บเอาไว้ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีตัวตนแล้ว มีสองชื่อนะคะที่เอ่อเป็นบัญชีที่ถูกแบนค่ะคำว่า user กับคำว่า tiktoker ค่ะอ่าทุกคนสามารถทำตามได้เลยนะคะ ก็คือทำแบบนี้ค่ะ ไปจนครบค่ะ พอเราเข้ามาดูโปรไฟล์ของแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเป็นบัญชีที่ถูกแบนค่ะ อ่า แล้วเราก็เอาออกให้หมดเลยค่ะ อันนี้คือเป็นวิธีแรกที่เราทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีวิธีที่สองที่ทำให้ง่ายกว่านี้ค่ะ แต่อันนี้คืออยากจะให้รู้ว่าชื่อบัญชีผีเนี่ยมันเป็นแบบไหน เวลาเราลบเนี่ยเราก็ค่อยๆลบนะคะ อย่าลบเร็วเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นสแปมค่ะ แล้วยอดเอ่อกำลังติดตามกับผู้ติดตามก็จะลดลง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราได้เพิ่มการมองเห็นดีกว่าเยอะ อ่า ทีนี้เป็นวิธีที่สองนะคะ วิธีที่สองเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายกว่าวิธีแรกก็คือไปที่กำลังติดตามค่ะ พอเราเข้ามาที่กำลังติดตามใช่ไหม แล้วเราก็พิมพ์หาคำว่า ติ๊ก tiktoker ค่ะ T I K แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ T O K E R toker ค่ะ ไม่มีจุดนะคะ เอาจุดออกด้วยค่ะ ชื่อที่สองก็จะเป็น U S E R ก็คือ user ค่ะ อ่า แต่อันนี้ที่ไม่เห็นผลลัพธ์ก็คือว่าเราลบออกไปหมดแล้วตั้งแต่วิธีแรกอะค่ะ อย่าลืมไปทำกันนะคะ แค่นี้ละบ๊ายบาย